งานประจำกระดาษก็ยกให้หลานชายมันแล่นแล้วพี่น้อง ให้มันสู้เอา คันมันบ่เฮ็ดยายนั่นก็
ชีวิตอิสระพี่น้องบ่มีผู้ใดบังคับ
ยายนั่นก็บ่มีแนวสิเว้าพี่น้อง
ตามใจตัวเองนะพี่น้อง
เจ้าจ้าง แต่ว่างานของยายนั่นนี่ไปทุกจังหวัดอยู่แล้วพี่น้อง จังหวัดหนึ่ง ไปหลายเทื่อ จังหวัดก็หลายคัน เขาก็สิเข้าไปก่อนเขาลือก่อนเขาอยู่ทางนอก บ่สู้กะ เพื่อชีวิตรอดของแต่ละครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเกิดมาบนกองเงินกองทองก็เป็นโชคดีของเพิ่นไป แต่ละคนน่ะกะบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะวิวานเอา ห้วยเลย ได้เท่าใดก็เอา ปีหน้ายังค่อยสิเริ่มต้นใหม่ สิเฮ็ดดีๆบัดนี้สิเอาพันธุ์ดีๆไปปลูกก็หลายคัน เขาก็สิเข้าไปก่อนเขาลือก่อนเขาอยู่ทางนอกสิไปเฮ็ดคือเก่าเสีย ก็เฮ็ดได้เบิด บ่สู้ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังก็ต้องสู้สู้คู่สู้คนต้องสู้ เฮาบ่มี เฮาก็ต้อง สู้เอาเฮ็ดเอาคิดเอา ฝันเอาวาดเอา ว่าเฮาสิเดินทางไปจั่งใดในเมื่อ นี่กะว่า เดี๋ยว ลุยลุยแบบ บ่มีไผคือยายนั่นนะอะไรนั่นเฮ็ดจั่งซี้ นักสู้ชีวิตพี่น้องสู้ชีวิตไปคนละแบบ คนละแนวคนละทางเนี่ยยายนั่นมาแปลกๆมาแบบ ใดล่ะจั่งซั้นจั่งซี้อย่าไปอยากเฮ็ดคือเขาเฮาเฮ็ดบ่เป็น มันบ่ถนัด เฮาเฮ็ดสิ่งที่เฮาเฮ็ดเป็นเฮ็ดได้ แล้วก็ เป็นเครื่องน้ำมันเครื่องอ๋อ
นอนบนรถกินบนรถ
ในปั๊ม
กินข้างทางไปเรื่อยๆ
ลุยลุยแบบ บ่มีไผคือยายนั่นนะอะไรนั่นเฮ็ดจั่งซี้ ไป เข้าไปในโรงแรมรื้อของเสร็จ เฮ็ดให้กินข้าวกินน้ำสิตอบเพื่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับ กำลังใจทุกกำออกเนาะเขาใส่ก่อนสิแล้วมันก็เฮาก็สแตนบาย4 โมงเช้าพี่น้อง ขึ้นแล้วก็บ่ยากดอก
ขึ้นแล้วแล้วก็กลับปทุมพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ก็บ่คือกันเฮ็ดงานคนละแบบถนัดคนละอย่าง เฮาถนัดแบบซี้เฮาเฮ็ดแบบซี้เฮาเดินทางแบบซี้เส้นนี้มาแล้ว เฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันก็บ่คือกันเฮ็ดงานคนละแบบถนัดคนละอย่าง เฮาถนัดแบบซี้เฮาเฮ็ดแบบซี้เฮาเดินทางแบบซี้เส้นนี้มาแล้ว เฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันวิวานเอา ห้วยเลย ได้เท่าใดก็เอา ปีหน้ายังค่อยสิเริ่มต้นใหม่ สิเฮ็ดดีๆบัดนี้สิเอาพันธุ์ดีๆไปปลูกต่างจาก งานประจำบ่มียายนั่นก็สิ หาแรงงานนอกเสือเฮา ได้เล่นคลิปเลี้ยวคลิปหยังกันมา กะดนแล้วเด้พี่น้อง ดนแล้วล่ะบ่ทันได้หยังอยู่ ไป เข้าไปในโรงแรมรื้อของเสร็จ เฮ็ดให้กินข้าวกินน้ำสิตอบเพื่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับ กำลังใจทุกกำ ตื่นแล้วตื่นแล้ว อันช่วงเวลารองานอยู่นี่4 โมงเช้า standby เท่ๆใจสู้ใจเกินร้อยจั่งซี้ไปได้ทุกแบบทุกสไตล์อย่างของยายนั่นสไตล์ของยายนั่นเป็นจั่งซี้พี่น้องเฮ็ดได้ทุกอย่างค่ะ ยามเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดยามเฮ็ดบ่ได้เฮาก็ ปล่อยว่างเนาะพี่น้อง มีโอกาสก็ได้เฮ็ด ยายนั่นบ่ทันไปยายนั่นก็สิไป ไปคือเก่า ว่าแต่เขาเจ้าเขาเครื่องน้ำมันเครื่องอ๋อ
นอนบนรถกินบนรถ
ในปั๊ม
กินข้างทางไปเรื่อยๆ
ห่างจาก งานประจำบ่มียายนั่นก็สิ หาแรงงานนอกเสริม
เดี๋ยวงานตัวใหม่ต่อพี่น้อง
เขาเจ้ามาเปิดประตู
ก็เป็นแบบนี้ละ ทุกวันทุกวันทุกวัน ของ
ได้เท่าใดก็สร้างหัวเราพี่น้องเป็นเพื่อนกันหนังสิเนี่ยยายนั่นสิเหงาเหงาเนี่ยช่วง แล่นรถบ่มีเพื่อนบ่มีฝูงความรู้เฮาคือประสบการณ์ ได้ทำได้ปฏิบัติได้ลงมือเฮ็ดจั่งซี้พี่น้อง เฮาบ่จำเป็นต้องไปตามคนอื่นต้องเห็นคนอื่นได้แต่ละชีวิตก็บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะต่างคนต่างทำมาหากินสู้กันไปพี่น้องแม่นบ่ ต่างภาระแต่ละครอบครัวจาก งานประจำบ่มียายนั่นก็สิ หาแรงงานนอกเสือสิไปเฮ็ดคือเก่าเสีย ก็เฮ็ดได้เบิด บ่สู้ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังก็ต้องสู้สู้คู่สู้คนต้องสู้ บ่ได้ไปสังสรรค์กับไผเลยเฮ็ดแต่เวียกแต่งาน กะเวลาหนึ่ง มีหลายอำเภอ อำเภอหนึ่งก็มีโรงพยาบาลหนึ่ง บางเทื่อก็ไปส่วนมากสิเข้าตัวจังหวัด จั่งใดล่ะ เฮาถูกฝึก สมองฝึกใจฝึกร่างกายเฮามาแบบ เข้าไปในโรงแรมรื้อของเสร็จ เฮ็ดให้กินข้าวกินน้ำสิตอบเพื่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับ กำลังใจทุกกำ งานประจำกระดาษก็ยกให้หลานชายมันแล่นแล้วพี่น้อง ให้มันสู้เอา คันมันบ่เฮ็ดยายนั่นก็ดีที่สุด มีหยังก็เว้าสู่กันฟังยายนั่นก็ไปเบิด ทั่วประเทศไทยยายนั่นหม้องใด นี่กะว่า เดี๋ยวจบงานตัวนี้สิลงไปใส่ปุ๋ยอ้อยอีกจักรอบก่อน รอฝนจักรอบก่อนพี่น้อง คันมันใส่บ่ได้ ไถบ่ได้ก็สิแบกวัดหนึ่ง มีหลายอำเภอ อำเภอหนึ่งก็มีโรงพยาบาลหนึ่ง บางเทื่อก็ไป ส่วนมากสิเข้าตัวจังหวัด ได้เท่าใดก็ซ่างหัวเราพี่น้อง เป็นเพื่อนกันหนังสิเนี่ย ยายนั่นสิเหงาเหงาแน่ช่วงแล่นรถบ่มีเพื่อนบ่มีฝูง แต่ละคนน่ะกะบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ จั่งซั้นจั่งซี้ อย่าไปอยากเฮ็ดคือเขา เฮาเฮ็ดบ่เป็น มันบ่ถนัด เฮาเฮ็ดสิ่งที่เฮาเฮ็ดเป็น เฮ็ดได้ แล้วก็ เป็นโกดังเพิ่น
อาชีพ
เก็บของ
ขับรถหลังพวงมาลัยพี่น้อง ยายนั่นก็สู้เอาจั่งซี้ล่ะค่ะ
บ่สู้กะ เพื่อชีวิตรอดของแต่ละครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเกิดมาบนกองเงินกองทองก็เป็นโชคดีของเพิ่นไป บ่สู้กะ เพื่อชีวิตรอดของแต่ละครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเกิดมาบนกองเงินกองทองก็เป็นโชคดีของเพิ่นไป ลุย ลุยแบบบ่มีไผคือยายนั่นนะ อะไรยายนั่นเฮ็ดจั่งซี้ เฮาได้เล่นคลิปเรียวคลิปหยังกันมา กะดนแล้วเด้พี่น้อง ดนแล้วล่ะ บ่ทันได้หยังอยู่ เป็นโกดังเพิ่น
อาชีพ
เก็บของ
ขับรถหลังพวงมาลัยพี่น้อง ยายนั่นก็สู้เอาจั่งซี้ล่ะค่ะ
ยามเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ด ยามเฮ็ดบ่ได้เฮาก็ปล่อย ปล่อยวางเนาะพี่น้อง มีโอกาสก็ได้เฮ็ด บ่สู้กะ เพื่อชีวิตรอดของแต่ละครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเกิดมาบนกองเงินกองทองก็เป็นโชคดีของเพิ่นไป
เดี๋ยวงานตัวใหม่ต่อพี่น้อง
เขาเจ้ามาเปิดประตู
ก็เป็นแบบนี้ละ ทุกวัน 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 ของ
จากงานประจำบ่มี ยายนั่นก็สิหาแรงงานนอกเสริม
เดี๋ยวงานตัวใหม่ต่อพี่น้อง
เขาเจ้ามาเปิดประตู
ก็เป็นแบบนี้ละ ทุกวัน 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 ของ
ก็สิไปเฮ็ดคือเก่าเสีย ก็เฮ็ดได้เบิด บ่สู้ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็ต้องสู้ สู้คู่สู้คน ต้องสู้ ก็จั่งซี้ล่ะ มาเล่าสู่กันฟังว่าซั่น บ่แม่นนักข่าว ยายนั่นเป็นนักเดินทาง ยายนั่นบ่ทันไป ยายนั่นก็สิไป ไปคือเก่า ว่าแต่เขาเจ้า จังหวัดหนึ่งสิมีหลายโรงพยาบาลจั่งซี้ ไปรื้อไปรับ ไปฮับ นี่งานนอก อันนี้คืองานบูธ ยายนั่น งานบูธนี่คืองานนอก คือเฮาได้เล่นคลิปเรียวคลิปหยังกันมา กะดนแล้วเด้พี่น้อง ดนแล้วล่ะ บ่ทันได้หยังอยู่ เครื่องน้ำมันเครื่องอ๋อ
นอนบนรถกินบนรถ
ในปั๊ม
กินข้างทางไปเรื่อยๆ
งานประจำกระดาษก็ยกให้หลานชายมันแล่นแล้วพี่น้อง ให้มันสู้เอา คันมันบ่เฮ็ดยายนางก็ ตื่นแล้วตื่นแล้ว อันช่วงเวลารองานอยู่นี่ 4 โมงเช้าสแตนบายมัน จั่งใดล่ะ เฮ็ดกระทรวงเกษตรจั่งซี้ พวกป้าพวกลุงเพิ่นกะ กำลังใจแล้วก็บ่ถิ่มบ่ปากันเนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อ วันเวลา คนเฮาแต่ละ ตื่นแล้วตื่นแล้ว อันช่วงเวลารองานอยู่นี่